นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายพี่วีนะคะ ยายน้องสวัสดีเจ้านางนะคะ สวัสดีจ้าป้าออนจากยายน้องนะคะ สบายดีสบายดีพันคำยายน้องสวัสดีค่ะจากแม่อ้อยนะคะ คุณวันสวัสดีค่ะจากยายน้องนะคะ ทำมาปีหนึ่งแล้วเหรอเอเอ คุณชายใหญ่สวัสดีจ้าจาก ยายน้องนะคะ หลานสาวส่งอะไรมาเนาะ ปกติเขาจะไม่ตื่นเวลานี้นะหลานสาว ปกติหลานสาวจะไม่ตื่นเวลานี้นะคะ คุณพันคำสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะหัวใจกอดๆจากพี่นางนะคะใครมีธุระมีอะไรก็แวะได้เลยนะคะมีกำลัง24ดวงตาขอตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ อาจจะทำงานไปด้วยตั้งไปด้วยนะ ดวงตากว่าจะขึ้นได้นะ24ดวงตาไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ ป้าออนป้าออนจาก ป้าออนหัวใจกอดๆมานะคะพันคำก็เริ่มที่17ขอบคุณครับ สวัสดีพันคำจากน้องนินนะคะป้าออนครับจากพันคำนะคะ ขับรถ39แล้ว ขอตัว อะไรนะ ขับรถ39ได้แล้วบาร์บี้ขอตัวรับสายลูกสาวก่อนเด้อ ไปติดต่อราชการเตรียมเอกสารให้ลูกจ้า จะบินกลับบ้านขอโทษนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่พวงขอบคุณนะคะ พี่รักป่าจากพันคำนะคะหัวใจกอดๆจากพันคำนะคะ อ่านนะคะใครอ่านภาษาอังกฤษได้นะคะน้องเอเอก็ทักภาษาอังกฤษนะคะ ทักทายกันได้เด้อใครอ่านได้ก็อ่านนะคะใครอ่านได้นะคะน้องคิว คุยกับน้องเอเอนะ <laughs> พี่อ่านไม่ได้นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าห้องใครกราบขอโทษด้วยนะคะจากพี่พวงนะคะ น้องคิวก็กอดกอดมา บายดีบายดีแม่โน้มจากพันคำนะคะ ลุงรวยสวัสดีค่ะลุงรวยสวัสดีค่ะ ปีไม่เห็นลุงรวยขึ้นนะคะ อ่านไม่ได้นะคะ จาก AA นะคะทักทายจาก AA นะคะพี่คิวจ้าจากพันคำนะคะคุณพันคำสวัสดีค่ะจากแม่อ้อยนะคะ พี่อ้อยจากพันคำนะคะสวัสดีลุงรวยจากน้องอ้อยนะคะ พี่เอจากพันคำนะคะสวัสดีครับทุกท่านจากลุงรวยนะคะ ดีค่ะคุณลุงรวยจากยายน้องนะคะพันคำกอดกอดมาที่แนนก็ใส่แว่นตาใส่กันนะคะ เอเอดีค่ะจากแม่อ้อยนะคะหัวใจกอดกอดจากลุงรวยนะคะลุงรวยสบายดีจากพันคำนะคะ หัวใจกอดกอดจากพันคำหัวใจกอดกอดจากน้องวันนะคะพันคำสวัสดีค่ะจากน้องอ้อยนะคะ น้องวันก็จอบจอบนะคะ น้ำอ้อยก็กอดกอดมาลุงรวยสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะ สวัสดีจ้าน้องน้ำอ้อยจากยายน้องนะคะ สวัสดีคุณวัน จากน้ำอ้อยนะคะ จอดจอดขอบคุณค่ะน้องวัน น้ำอ้อยสวัสดีค่ะจากน้องวันนะคะ เอเอก็ทักทายทุกคนนะคะ สวัสดี คุณศิวพรแม่อ้อยจาก ยายน้องนะคะ ขอตัวน้องวีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยายน้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตามสบายนะคะ ตั้งเวทีแล้วนะคะอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ยายน้องได้นะคะ ทุกคนจะ เป็นใจคุณยายได้เด้อหัวใจกอดๆจากเอเอนะคะ ขอบคุณนะคะ เอเอนี่ก็น่าจะเก่งอยู่นะเอเอน่าจะเก่งนะ น่าจะเก่งแบบเก่งเก่งเรื่องเล่นนะ ก็มีนะคะที่เขา stream เกมเนาะ โอเคอยู่นะ คนดูเยอะอะไรเยอะเหมือนกันนะ เห็นเขาทำนะคะ ขออนุญาตขอตัวก่อนขอบคุณค่ะป้าออน สวัสดีลุงรวยจากน้องแหนมนะคะ ขอบคุณนะคะป้าออน ป้าอ้อยขอตัวนะคะ ขอบคุณค่ะป้าอ้อย ขอบคุณค่ะตามสบายนะคะ เมียหลวงควงปืนมาแล้ว สวัสดีนะคะ ใครเนาะเมียหลวงควงปืน เมียหลวงควงปืน ขอบคุณกุหลาบหอมๆจากเมียหลวงนะคะ พี่อ่านไม่ออก พิมพ์ภาษาไทยได้ไหม <laughs> please please ภาษาไทยได้ไหม คนอ่านออกก็ไม่ว่างนะคะ สวัสดีเมียหลวงควงปืนจากน้องนินนะคะ ใครเนาะน้องนินเมียหลวงควงปืนนี่ใครนะ ใครเหรอน้องนิน เดี๋ยวพี่วีทำคลิปยาวนะโอ้ยเดี๋ยวนะ